สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของประเภทของข้อมูล ที่แบ่งตามลักษณะของข้อมูลนะครับ แล้วในคลิปแรกเราพูดอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับ ก็พูดถึงความหมายของข้อมูลใช่ไหมครับ ความหมายของข้อมูลคืออะไรนะฮะ ใช่ครับ คือข้อเท็จจริงครับ ข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของอะไรบ้าง ทุกคนยังจำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้างนะฮะ ใช่ครับ ตัวเลขครับ ตัวเลขแล้วอะไรอีก ข้อความ รูปภาพ ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น เสียงใช่ไหมครับ โอเค ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเพลงก็เป็นเสียงเหมือนกันนะครับ คือส่วนที่มีเสียงครับมาดูกันในประเภทของข้อมูลบ้างนะครับ ประเภทของข้อมูลที่แบ่งตามลักษณะข้อมูลนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีข้อมูลเชิงปริมาณ แล้วก็ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไร ก็คือตัวเลขนะครับ ก็จะมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปแรกนะครับ ก็จะมีน้ำหนัก ส่วนสูง อุณหภูมิ แล้วก็ราคาอะไรพวกนี้ครับ ที่เป็นตัวเลขที่เราเจอกันทั่วไปนะครับ ในส่วนของข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ก็จะอยู่ในรูปแบบของข้อความคำอธิบายหรือคำบรรยาย นี่ครับก็อย่างเช่น เพศนะครับ ก็จะเป็นเพศชายเพศหญิงใช่ไหมครับ ไม่มีตัวเลขนะ ศาสนาครับ คริสต์พุทธ อิสลามก็จะเป็นไม่มีตัวเลขใช่ไหมครับ เป็นตัวอักษรทั้งหมดเลย ในส่วนนี้ก็จะจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในเรื่องของข้อมูลที่แบ่งตามแหล่งข้อมูลนะครับ บ๊ายบายครับ